รวมใจไทยเป็นหนึ่ง ตราตรึงซึ่งความเป็นไทย พระเจ้าอยู่หัวทรงเปลี่ยน
ปี2 2 2 2 3ก็เปิดค่ายจุฬาภรณ์มาก็เป็นต่างกันขึ้นมา ให้น้องๆได้เข้าใจว่าเรามีจิตวิญญาณร่วมกันอยู่ที่นี่ แล้วก็พี่น้องแล้วก็ข้าราชการในค่ายส่วนใหญ่ก็เป็นพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ส่วนใหญ่ อยากจะถ่ายทอดให้น้องๆได้เห็นว่า วัยของน้องๆเนี่ยคือวัยที่ มีความฝัน ทำอะไรได้ เยอะมาก ยุคปัจจุบันเนี่ยวัยน้องๆเนี่ยม.4 ม.5 ม.6 เนี่ยบางคนเนี่ย ทำอาชีพตัวเองแล้ว มีธุรกิจตัวเองแล้ว เอา ความเป็นนราธิวาสของเราไปถ่ายทอดให้คนที่เราไปพบเห็น ให้เห็นว่าดินแดนที่นี่เป็นดินแดนที่มีความสุขให้คนใน ที่เราไปพบเจอต่างๆได้เข้าใจในเรื่องของตัวนี้นะครับ
ดีใจค่ะ
เสียงดังเลย
ดีใจค่ะ รักและเมตตา รวมใจไทยเป็นหนึ่ง ตราตรึงซึ่งความเป็นไทย พระเจ้าอยู่หัวทรงเปี่ยมน้ำพระทัย ลูกหลานไทยเราต้องรักษามัคคี ไทยเราต้องเป็นไทย ร้อยใจรวมกันให้มัน อุปสรรคช่วยกันฝ่าฟัน มาสร้างสรรค์ประเทศไทย รวมใจไทยเป็นหนึ่ง ตราตรึง